สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับลุงศักดิ์นะครับลุงศักดิ์เป็นพ่อค้าวัวนะครับอันนี้นะครับเราจะมาถามราคาลุงศักดิ์นะครับว่า มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่รอลูกมาเดี๋ยว
อ๋ออันนี้แม่
นี่แม่
นี่แม่บาบ้านครับศักดิ์
มาเมื่อกัน
อ๋อบาบ้าน
อันนี้ไม่ลูกไม่ลูก
อ๋อไม่กู้ไม่ลูกอะครับ
อันนี้ตั้งว่า52,000
ผู้ไม่ลูกนะครับลุงศักดิ์ตั้งไว้52,000นะครับตัวนี้นะครับเชื่องมากนะครับผมยังจับได้เลยนะครับ ดูนะครับ โครงสร้างเขาใหญ่มากนะครับบ้านท้ายนี่น่าจะ145ประมาณ145นะครับ
ไม่ถึงห้า
ประมาณความสูงบ้านท้ายนะครับ แล้วก็ขาเขาจะใหญ่นะครับและโครงสร้างเขาจะใหญ่นะครับตอนนี้นะครับลูกเขาดูดนมนะครับเขาก็เลยดูแบบไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปขุนนะครับถือว่าแม่พันธุ์ตัวนี้แม่พันธุ์ได้สบายเลยนะครับตัวนี้นะครับใหญ่มากเลยครับโครงสร้างเต็มเลยนะครับ
ผสมได้1 เดือนแล้วนะ
อ๋อตอนนี้นะครับลุงศักดิ์ว่าผสมได้1 เดือนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
บอยผสมนี่เรียบร้อยอ่ะเนี่ย
อ๋อบายมีครับลุงศักดิ์อ๋อบายมีนะครับผสมมีใบด้วยนะครับตัวนี้1 เดือนแล้วครับผ่านรอบแล้ว1 รอบนะครับ ตัวนี้นี่52,000
ตั้งมา52,000 มาลูก
ตองไว้ 52,000ครับต่อรองได้อยู่ครับเนาะ
มันมา ได้
ต่อรองได้อยู่นะครับตัวไหนลูกมาครับอ๋อตัวแดง
นี่ตัวน้ำหน้านี่
อ๋อตัวปูนะครับ
หน้าตัวผู้นี่
อ๋อตรงนู้นนะครับอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยถ่ายให้ใกล้ๆให้ดูนะครับ กำลังมานะครับเดี๋ยวน้องเขากำลังไล่มานะครับ
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ลุงศักดิ์ตอนนี้ลุงศักดิ์มีกี่ตัวครับจึงจะขายครับหลายตัวกัน
นี่กุ้ง
อ๋อนี่คู่ครับ อ๋อมา
แม่แดง กุ้งมันไปกินมั้ง
แล้วครับ นี่เดินมาวิ่งมาแล้วครับ สวยมากครับลูกเขาสวยมากเลยครับ หน้าหนุกเลยครับถือว่า เขาให้ลูกสวยมากเลยนะครับ นี่มาแล้วครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนู่นนู่นนู่น นี่ครับมาแล้วครับนี่ ตัวนี้ลูกเขานะครับ ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆนะครับนี่ลูกตัวนี้ลูกเขานะครับ นี่ตัวนี้ลูกเขานะครับ มาตากล้อง ไปให้ใกล้ๆ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ลูกเขานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกเขานะครับโอ้โห สูงมากเลยครับท้ายไอตูดใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ หน้าเขาจะโหนกนะครับเนี่ยครับบาร์มันนะครับ ประมาณที่ประมาณอยู่ประมาณเลือดประมาณ70 75นะครับถือว่าสวยเลยนะครับลูกเขานี่ให้ลูกดีมากเลยครับ ดูโครงขาเขาครับสูงมาก ลูกสวยนะครับ
มาแล้วโอ้โห
นี่ครับตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้ด้วยนะครับ นี่ดูขาเขาดูตูดเขานะครับดูหน้าเขาโหนกนะครับหูเขา ได้ทุกอย่างครับเชื่องนะครับ แม่เขาก็เชื่องครับเห็นไหมครับเข้าใกล้ได้นะครับ สบายเลยครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้นี่ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ
นี่ตัวนั้น เก็บข้าวขาว
ตัวนี้เท่าไหร่ครับลุงศักดิ์
อันนี้ต้องว่า60,000ครับ
อ๋อตัวนี้60,000นะครับคู่นี้60,000ครับ นี่ลูกเขาจะโตหน่อยนะครับจะโตเหรอ
ตัวเมีย
ลูกเขาเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับ ถือว่ายังได้กี่ลูกแล้วลุงศักดิ์ครับ
วัวลูกเดียว
อ๋อดูลูกหนึ่งลูกนะครับโอ้โห
ลูกแรก
หนึ่งลูกนะครับโครงสร้างเขาใหญ่มากเลยนะครับดูนะครับ ขา หน้าหนกนะครับ บาม่านนะครับเป็นบาม่านนะครับเป็นบาม่านลุงศักดิ์เนาะ
มัน
แล้วลูกเขานะครับเป็นตัวเมียนะครับใครได้ไปก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับตั้งไว้60,000นะลุงศักดิ์เนาะต่อรองได้อยู่ครับเนาะ
ตั้งต่อรองได้
นี่ครับเชื่องมากเลยครับวัวลุงศักดิ์ทุกตัวเชื่องนะครับนี่ครับผมยังรูปได้เลยครับ แล้วสวยมากเลยครับ ดูบ้านท้ายก่อนนะครับประมาณ145เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนู้นครับผมเห็นตัวแดงๆนะครับสวยมากเลยครับไม่มีเขานะครับหัวโล้นมากเลยครับ โล้นนะครับ ตอนนี้งัวปูราคาของลุงศักดิ์
ราคาแย่
งัวปูนะครับ
<laughs> ตัวนี้ราคา
ซับมาเข้ามาแล้วเนาะงัวปูเนาะ
มันเข้าไปได้มันขายยากลำบาก
อ๋อขายลำบากเนาะ ช่วงมากกู้มันลูกตัวนี้ราคาโอเคเนาะ
พวกลูกดี
กู้มันลูกราคาดีครับถ้าเป็นลูกนะครับถึงจะแปลงครับลูกแม่ลูกอ๋อเอาไอ้ปูครับ
ลูกนะเนี่ย ปู
โอ้เนี่ยใหญ่มาได้
นี่ไปขาย
อ๋อ ปูน้อยปูก๊อกอะไร
มีคนสนใจโทรมาได้
อันนี้มาดูแม่นี้นะครับ แม่นี้ครับ เป็นแดงหัวโล้นนะครับ สวยเลยครับตัวใหญ่มากครับยังไม่ได้สักลูกนะครับเป็นงัวหนุ่มอยู่นะครับงัวสาวอยู่นะครับเป็นงัวสาวยังไม่ได้สักลูกเลยนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ วัวตัวนี้นะครับไม่มีเขานะครับ หัวโล้นนะครับสีแดงนะครับแข้งขาเขาโตมากเลยครับ
เดี๋ยวเนี่ยมัน
ความสูงน่าจะอยู่ที่ถ้าเต็มๆน่าจะอยู่150น่าจะถึงอยู่นะครับ วัวตัวนี้นะครับเท่าไหร่ครับ
ต้อง 52,000
เท่าไหร่ 52,000แล้วลุงศักดิ์ตั้งราคาไว้52,000นะครับตัวนี้นะครับแดงมากเลยครับเป็นพันถือว่าพันดีเลยนะครับ
บด
บดเลยนะครับบามันบดนะครับบด
ขอบ
โอ้โห
หัวโล้นเนาะ
หัวโล้นครับครบเครื่องเลยครับและตัวใหญ่มากเขาจะสูงไม่สุดนะครับเพราะว่าเขายังอายุน้อยอยู่นะครับเขายังมีโอกาสสูงได้อีกนะครับ150นี่มีแน่นอนครับตัวนี้นะครับ
หัวสาวเนาะ
หัวสาวครับยังไม่ได้สักลูกเลยครับ ยังไม่ได้ผสมนะครับ อีกไม่นานนะครับจะใกล้ผสมแล้วครับ นี่ครับได้ไปนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับแข้งขาใหญ่มาก ด้านท้ายสูง แล้วก็แดงมากเลยนะครับ
หัวใช่ไหม
นี่ครับ ครบเครื่องครับเป็นโบนนะครับดำนะครับ <laughs> ลุงศักดิ์ตั้งราคาไว้52,000ครับใครสนใจก็ต่อรองลุงศักดิ์ได้นะครับตัวนี้นะครับ ลุงศักดิ์ครับตัวไหนครับ นะครับตามมาครับ อ๋อมาแล้วครับมาอีกตัวครับงัวสาวนะครับ วัวสาวอนาคตไกลนะครับมาอีกตัวนะครับ อ๋อตัวนี้ได้กี่เดือนลุงศักดิ์
นี่มันได้หนองมันให้ประมาณ สี่ต้นๆเนี่ยเด้อ
ปีนะครับที่ปีครึ่งแล้วเนาะ
มันเพราะมันได้หนองเลย
อ๋อมันได้น้องนะครับวัวตัวนี้นะครับ ปีครึ่งนะครับ วัวตัวนี้เป็นวัวสาวอยู่ครับ ไม่เคยมีลูกนะครับ และ ไม่ได้ผสมพันธุ์ด้วยนะเพราะเป็นวัวสาวเนาะ อ๋อและคง วัวสาวนะครับ แล้วก็หนามากครับหนังย่นมากเลยนะครับ แล้วสูงมากเลย นี่ลุงศักดิ์ก็ขายครับ
ไหน
เท่าไหร่ครับลุงศักดิ์
ตั้งไว้28,000
อันนี้28,000นะโอ้ราคาจับต้องได้เลยครับ28,000นะครับถือว่าราคาไม่สูงนะครับ แล้วก็วัวนี่หนามากเลยนะครับโครงสร้างหนามาก แต่ยังเป็นสาวนะครับ ยังเด็กอยู่นะครับ เอาไปสัก4-5 เดือนน้องศักดิ์เนาะผสมมาแล้วเนาะ
มาถึง4-5 เดือนแล้ว
มาถึง4-5 เดือนแล้วเนาะประมาณสัก2 เดือนครับ
2 เดือน 3 เดือนเพราะมันได้น้องแล้วน่ะ
อ๋อประมาณ2-3 เดือนน้องศักดิ์ว่า ก็จะเริ่มผสมแล้วนะครับ หนังเขาย่นมากเลยนะครับ แล้วก็ขาเขาใหญ่มาก แล้วน่าจะหนกหน่อยนะครับ เป็นบราหมันนะครับ บ้านท้ายอยู่ประมาณ135สูงความสูงอยู่ประมาณ135นะครับ ตัวนี้นะครับ28,000นะครับลุงศักดิ์ ตั้งราคาไว้นะครับ ต่อรองได้ครับลุงศักดิ์เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ ต่อรองกับลุงศักดิ์ได้นะครับ ว่า หรือว่าโทรมาเบอร์ลุงศักดิ์ก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ตัวไหนครับลุงศักดิ์
นี่ สอง
มีหลายตัวเลยครับของลุงศักดิ์ครับ แต่ละตัวนี่สวยๆทั้งนั้นครับ ลุงศักดิ์นี่ ถ้าเกิดสมมติว่าคนสนใจจะขายหรือว่าจะมาซื้อของลุงศักดิ์นี่ได้ครับเนาะซื้อขายหรือซื้อครับเนาะ
ได้เลย ได้เลยไปขายไปซื้อ
ลุงศักดิ์เขา รับซื้อนะครับ แล้วก็ขายนะครับ ใครต้องการวัวมาดูนะครับ สวยๆเยอะเลยนะครับ มาหาลุงศักดิ์ได้เลยนะครับโทรมาก่อนก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ก็โทรมาหาลุงศักดิ์ก็ได้ครับท่านลุงศักดิ์ไว้ได้นะครับ
นี่ตั้งวันที่24,000
อันนี้24,000นะครับอ๋อราคาไม่สูงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น วัว เป็นวัวเล่หรือเปล่าครับลุงศักดิ์
เลมอนเลมอน
เล่มอนนะครับตัวนี้เล่มอนนะครับใครชอบเล่มอนนะครับ มาดูทางนี้ครับ24,000นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ แล้วก็ยังไม่มีลูกนะลุงศักดิ์เนาะ
ยังมาสาว
อ๋อยังไม่มีลูกงัวสาวครับยังไม่มีลูกนะครับ วัวสาวนะครับ24,000ต่อรองได้อยู่ครับต่อรองได้นะครับ
ตัวลองได้
ลุงศักดิ์ว่าต่อรองได้อยู่24,000ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับถือว่าถูกมากเลยนะครับ24,000เนาะ นี่ครับ บ้านท้ายประมาณ135เหมือนกันนะครับ ความสูงประมาณ135เขายังสูงไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่า เขายังสูงได้อีกนะครับเพราะเป็นวัวสาวอยู่นะครับ นี่ครับ สนใจก็โทรมาหาลุงศักดิ์ได้นะครับ สำหรับถ้าใครสนใจวัวลุงศักดิ์ก็โทรมา ได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็โทรหาลุงศักดิ์นะครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นงัวตัวผู้น้องศักดิ์เนาะตัวงัวก๊อกนะ เราไปดูงัวก๊อกกันดีกว่าครับ ไป อันนี้วัวก๊อกนะครับวัวเล็กนะครับเขาว่าวัวเล็กวัวก๊อกนะครับ อันมัน ภาษาเหนือจะเรียกว่าวัวก๊อกนะครับ หมายความว่าวัวเล็กนะครับวัวกำลังขึ้น รุ่นนะครับ รุ่นกำลังจะขึ้นรุ่นนะครับ โอ้วัวนี้ วัวตัวนี้นะครับวัวผู้ตัวนี้ครับโอ้บ้านท้ายเขาใหญ่มากเลยครับ มนเลยครับมนตัวมนเลยครับอ้วนมนเลยครับ อ้วนกลมเลยครับ วัวตัวนี้อ้วนกลมมากเลยครับโอ้ยดูนะครับ ภาษานี้เป็นบราหมันครับ
บะมัน
บราหมันครับบราหมันบดนะครับหำดำ
บดเลย
เป็นบดนะครับหำดำนะครับ
ขอบดำหมดหูดำ
หูดำนะครับตาดำครับนี่ครับขาดำนะครับนี่ครับเท่าไหร่ลุงศักดิ์ตัวนี้
กีบดำหมด 23,000
23,000นะครับต่อรองได้แล้วเนาะ
ต่อรองได้
เอา23,000นะครับ นี่วัว23,000นะครับตัวใหญ่มากเลยครับ ถือว่าเอาไปขุนนะครับน้องศักดิ์เนาะขุนอีกหน่อยเนาะ
หุน
ขุนอีกหน่อยนี่ก็
อนาคตพ่อพันธุ์ก็ได้ถ้ามันสีมันมี
เนาะ พ่อพันธุ์ก็ได้นะครับ
หมดนั้นมันพ่อพันธุ์ได้หมดละ มันมี
ดูเขาดูหน้าเขานะครับจะหนกนะครับหูเขาจะดำนะครับเป็นบดนะครับสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วใครชอบสีขาวนะครับใครชอบพ่อพันธุ์สีขาวนะครับ ตัวนี้นี่เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับถ้าโตขึ้นมานะครับเพราะว่าแข้งขาเขาสูงมากครับ แล้วก็หน้าหนกนะครับแล้วก็เป็นโบดด้วยนะครับติดโบดด้วยนะครับ 23,000น้องศักดิ์เนาะ23,000นะครับต่อรองกับลุงศักดิ์ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตูดเขาจะใหญ่มากครับประมาณ120ประมาณสูงประมาณ120อยู่ครับ125นะครับ ประมาณกี่เดือนของสัตว์ตัวนี้
7 เดือน
7 เดือนครับเนาะ อ๋อประมาณ7 เดือนนะครับวัวตัวนี้นะครับวัวตัวนี้ประมาณ7 เดือนนะครับเมื่อเสาร์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับลุงศักดิ์เอาไปขายแล้วนะครับอันนี้ลุงศักดิ์นำเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าวัวลุงศักดิ์นี่จะเอาคุณภาพนะครับจะเอาวัวที่ดีๆนะครับเข้ามาครับถึงได้ขายเร็วนะครับ แล้วก็สอบถามได้นะครับจะมาขายวัวให้ลุงศักดิ์หรือว่าจะ ซื้อวัวลุงศักดิ์ไปเลี้ยงก็ได้นะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดต่อลุงศักดิ์นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ